สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
ได้ให้กิติน
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานนะครับที่แบบว่าเอ้ยรักโลกนะครับผมสยามพิวัตร Run Forest Run สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม Green Run and Ride นะครับผมอ่าเป็นงานที่แบบว่า ออกมาให้แบบทุกคนออกมาแบบรักสุขภาพด้วยแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อแบบเราจะได้ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นอะไรอย่างเงี้ยเออกับการวิ่งหนึ่งกิโลได้ต้นไม้หนึ่งต้นเลยนะครับแล้วก็
สุขภาพดีโลกก็ดีด้วย
ใช่แล้วก็ปั่นจักรยานห้ากิโลได้หนึ่งต้นอ่าเป็นการช่วยง่ายๆครับผม
แต่ละคนนะมีทริคการออกกำลังกายเพื่อโลกบ้างไหม
อืม เพื่อโลกเหรอครับ
เพื่อโลกของเราเนี่ย
อ๋อเพื่อโลกของเรา อ๋อเพื่อโลกของเราก็นี่ครับง่ายๆ Run Forest Run ครับง่ายๆเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดพี่จะออกกำลังกายเพื่อช่วยโลก ยังไง
พร้อมผมจะฟิตเนสไปเผื่อไปช่วยเหลือพิเศษครับ
อ่าอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ เรารดน้ำต้นไม้ตอนเช้า แต่ว่ารดทั้งหมู่บ้านไง เดินไปด้วยเราก็ได้รักสุขภาพด้วย
แล้วก็แบกน้ำ
แล้วก็แบกน้ำแล้วก็ไปวิดน้ำในคลองมาแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่อ
เรียกได้ว่าได้ทั้งสุขภาพ
นี่คนในหมู่บ้านสดชื่นแล้วนะ
ครับ
กิตินไป
อ๋อพอดีอยู่คอนโดไม่ได้อยู่หมู่บ้าน <laughs> พูดไปเรื่อยเลยครับเมื่อกี้
แล้วคอนโดก็ได้ที่คอนโด
คอนโดไม่ได้คอนโดไม่มีอะเออ
อ๋อ
คือการออกกำลังกายแบบ
แล้วปักกี้นะครับ
อะไรนะ
อ่ะปากี้เบียร์
ปักกี้แล้วครับ
ผมเหรอครับ ผมก็อาจจะเป็น อืม
ก็เดินกับปั่นนี่ไง
ใช่เดินครับแล้วก็ปั่นจักรยานด้วยครับเพราะว่ามันเนี่ย ที่เนี่ยคือปั่นปุ๊บได้ได้ต้นไม้ด้วยเดินปุ๊บก็ได้ต้นไม้ด้วยคือสุขภาพดี
อืม ใช่เออคือเราเราไม่ได้ขับรถแล้วเราไม่ได้มีแบบก๊าซออกมาทำลายโลกด้วยไงเออ่
ใช นะครับ
เราเดินเอา
ใช่เพราะลูกโปสเตอร์เขาวิ่งเร็วมากเห็นเขาเห็นไหมครับที่
จริง
ติด
เห็น
ขายาวกันมากครับ
speed เออ
ใช่ครับ
ปาล์มนะครับ
ของผม ผมคิดว่าง่ายสุดแบบ basic สุดก็คือการเดินครับแบบชวนเพื่อนเดินอย่างเงี้ยแบบเดินเดินแบบที่ที่ใกล้ๆไม่ได้ไกลมากก็สามารถเดินไปได้แบบดีกว่าแบบนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วย
อืม
โลนึงนี่คือชิลเลยโลนึง
ลดลง ก็ชิวๆนะ
ชิลมาก ครับ
ถ้าอย่างของเราแบบตึกแกรมมี่ไปเทอร์มินอลอย่างเงี้ยก็ง่าย
อืม อ่าโอเค ง่ายครับ
ครับผมของผมก็จะเป็นการวิ่งแล้วก็ดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าตัวให้หมด
ฮะ
ใช่ แล้วโลกจะได้แบบ
อ๋อเราไม่เอา
ๆอยู่
คาร์บอนไดออกไซด์ลดลง
แล้วตัวเองอ่ะ
ตาย
<laughs> คือเราเสียสละตัวเองเพื่อโลกเลย
ใช่เราเป็นแบบความเพื่อโลกเหมือนกัน
ว้าวเก่งแบบเก่งเท่อะ
ครับ
เก่งครับ
และสำหรับกิจกรรม Run Forest Run เนี่ยทุกคนมีมีเป้าหมายไหมว่าอยากจะช่วยเพิ่มต้นไม้กันด้วยไหมสักคนละกี่ต้นดีในใจ
จริงๆพวกเราออกกำลังกายกันอยู่แล้วด้วยครับผมก็คิดว่าน่าจะได้หลายต้นเลย
อืม อย่างต่ำสิบต้น
ครับผม
อืมโจทย์
ครับ
แล้ว
ครับ
จดแล้ว
จดได้เลยผมว่าอย่างต่ำสิบต้นอ่ะคือวันหนึ่ง
ไม่ไม่เกินไม่เกินความสามารถแน่นอน
วันหนึ่งเราเนี่ย วันหนึ่งเราหลายกิโลแล้วนะเอาจริงๆอ่ะถ้าถ้าเรานับจริงๆอ่ะหลายกิโล
ใช่ เอาจริงแค่เดินสยามอ่ะถ้านับจากการเดินสยามเฉยๆเราเดินกันหลายโลมากนะเราเดินสยามอ่ะ
เออ ใช่เราเดินสองสองชั่วโมงได้อ่ะสองชั่วโมง
เออ ก็คือได้ต้นไม้กันไปแบบต้นสองต้นแล้วอย่างน้อยต่อวัน
อืม
จริงๆ ถ้ามีแบบว่าวัดจากการเต้นด้วยน่าจะได้หลายต้นเลย
อื แค่นั้นแหละต้น
คือเป็นแบบ
ถ้าปีหน้าปีหน้ามีลองได้ครับ
ครับ
ก็ได้นะก็ดีนะ
Dance Forest
Dance for
แน่
Dance นะครับผม Dance Forest Dance นะครับผม
เต้นไปอย่าหยุด
ชวนได้ครับผม
งั้นให้ทุกคนฝากเชิญชวนแฟนๆมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆเพื่อ
อ่า
เพื่อต้นไม้
ครับผมก็มาเข้าร่วม กิจกรรมนี้กันเยอะนะครับผม Run Forest Run นะครับผมก็ปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ สามแสน สามแสน กิโลนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมร่วมกันนะครับผมเพื่อช่วยให้กรุงเทพเนี่ยเรามีต้นไม้มากขึ้นเป็นแบบกรุงเทพสีเขียวมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบธรรมชาติเราจะได้เยอะๆแล้วก็รักสุขภาพด้วยช่วยสุขภาพตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็ออกมา ร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับผม นี่ครับ
เรื่องเพลงปล่อย
เพลงใหม่เราปล่อยแล้ว
ครับ อ่า
เป็นไงพูดได้แล้วล่ะ
ใช่
ได้ครับ
ได้แล้วครับ
ที่เลย
เอ็ม วี ทะลุล้านแล้วห้าวัน
โอ้
ครับตอนนี้ล้านล้านเก้าแล้วครับ
ล้านอ่าใช่จะสองล้านแล้ว
ใช่ ใช่กำลังจะสองล้านแล้ว
หรอเป็นมาส่ง
ใช่ครับ
ก็ต้องกลับขอบคุณ PERSES ทุกคนครับที่ช่วยกันปั่นแล้วก็ช่วยกันติดแท็กด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับที่ช่วยกันฟังเพลงของพวกเรานะครับผม
ครับผม
มิตรรักแฟนเพลงเลยว่ะเออ
มิตรรักแฟนเพลงเก่ามาก
ขอบคุณมากเลยครับไม่เป็นไร
คลาสสิก
คลาสสิกครับ
คลาสสิก
เอ็ม วี เราก็ตุ้มตั้งอยู่นะไหนเล่าให้ฟังนิดนึงซิอะไรอย่างเงี้ย
ครับเล่าให้ฟังนิดนึงนิดนึง
ครับ
นิด
ก็
เยอะๆก็ได้
นิดเดียว
นิดนึงเนาะ
ก็ เอ็ม วี ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับเป็น เอ็ม วี ที่แบบว่ามี story ต่างๆของแต่ละคนอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเรื่องราวของแบบสังคมอะไรเงี้ยที่พวกเราจะแบบถูกแบบกดขี่โดยกลุ่มตัวร้ายที่มีชื่อว่าเดวิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะต้องเป็นแบบบอดี้การ์ดประจำ The Hub ที่จะต้องออกมาปกป้องผู้คนอะไรเงี้ยก็ฝากติดตาม
อืม
เอ็ม วี ด้วยครับ
สุดยอดครับ
แล้วก็มีทำไมนะครับมีคุณเนี่ยออกกำลังกายช็อตเด็ดกีฬาดัง
ครับ ช็อตเด็ดเหรอ
ช็อตเด็ดกีฬาดัง
ไปโดนแคปเยอะที่สุดเลยนะ
ครับก็ออกกำลังกายมาก็โชว์หน่อยแล้วกันนะครับเออ
วันนี้จี คิว เพิ่งปล่อยรูปไปน้องปังโชว์ซิกแพคอีกแล้ว นะครับผม
แต่เหมือนจะไม่มีเหมือนจะมีแต่ผม
มีซิกแพคมีซิกแพคเห็นอยู่เห็นเงาอยู่เห็นเงาอยู่
ครับก็นี่แหละครับ
มีหมีครับ น่ารัก
ก็ลุคใหม่ๆครับดูโตขึ้น ก็ทุกคนได้เห็นแล้วครับ ตามนี้แหละ
ครับน่ารักมาก
ใช้เวลาครับประมาณสามสี่เดือนได้ครับแบบทั้งคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
เราคืออะไรอ่ะพร้อม
ไม่ถึง
เอ็มวีนี้เลยไหมหรือ
สองเดือนมั้ง
เป้าหมายครับ
ดูแลตัวเอง
ที่จริงอยากดูแลตัวเองอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเวลาเราเต้นเราก็ต้องใช้แบบกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับเวลาเต้นแล้วมันช่วยส่งเสริมกันไปขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆที่แบบมารวมกัน
ลืม
แฟนๆจะได้มีโอกาสเห็นคนอื่นร่างทองแบบ
อ่ะอ๋อ
ตอนนี้ยังตามใจปากอยู่ <laughs> คืออะกล้ามแขนมาแล้ว แต่ท้องอาจจะยังไม่ชัดมากนะครับผมจริงๆมี
อาจจะไม่ชัดเท่าน้องปาล์ม
ตอนนี้ตามใจปากอยู่ครับผมแต่ว่าเริ่มรักกำลังจะเริ่มกลับมาแล้วครับอีกแป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บเดียวเท่านั้นของผม แล้วคนอื่นนะครับไม่มีมีเสริมไหม
หนึ่ง
อืม
ก็แล้วแต่อนาคตแล้วกันครับผม ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ให้เขา
ถ้ามีก็มีมีได้
ต่อไปเปิด
แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
รอลุ้นครับ
นี่ครับ
ล่าสุดไป T-Pop
ทีป๊อป
feedback ดีมากนะ
อ๋อ
T-Pop Con Fest ใช่ไหมครับ
perform แบบ
ใช
perform ครั้งแรกเล่ยนะเสียตอนยังไง
ได้ดู feedback กันบ้างไหม
เพลงสมัยด้วยได้ feedback
ก็จริงๆเห็นเห็นเห็น feedback เยอะมากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบกันครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่า คนแบบกลุ่มมากอะไรเงี้ยได้เห็นบอดี้การ์ดกันแบบสดๆด้วยวันนั้นคือแบบกับดนตรีสดครั้งแรกด้วย แล้วก็มีแบบเพลง list ใหม่ที่พวกเราแบบว่าเตรียมมาแบบเพื่อเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบหลังจากแบบที่ปล่อยบอดี้การ์ดไปเพราะมันแบบว่าเราเราอยากเปลี่ยน setlist แบบว่า เวลาเรา comeback อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็จะทุกคนก็จะได้แบบว่าเจอพวกเราแบบหลาย
อืม ใช่
ๆ เวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็ยังครบรสเหมือนเดิมมีทุกรสในหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมครับ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นเห็นมี stage พิเศษที่ collab
อืม
อ่า
ATLAS อ๋อ
อ่าเป็นยังไงบ้างเราเคยแบบร่วมงาน collab
จริงๆเราสนิทกันในชีวิตปกติในชีวิตจริงเราเราสนิทกันอยู่แล้วครับเราพอเหมือนแบบเราได้มี stage แบบที่แบบเล่นได้เล่นต่อกันอะไรเงี้ยทาง ATLAS ก็แบบเอ้ยงั้นคราวนี้เรามาแบบ collab stage ไหมอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็เอาเพลงของสองวงมาแบบ
มา mix กันเออ
mash up กันสนุกดีครับ
แฟนๆชื่นชอบมากนะคะได้เห็น
ใช่เห็นหลายคนโพสต์ว่าแบบอยากให้ร่วมงานกันมานานแล้วอืม
ที่จริงเราก็คุยกันตลอดว่าเราอยากร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งพอ stage นี้มัน ด้วยเวลาหรือว่าอะไรต่างๆมันแบบมารวมกันพอดีเราก็เลยได้ขึ้น stage ด้วยกันครับ
ครับ
ซ้อมกับ ATLAS สนุกมากครับแบบว่าเหมือนไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนต่างวง <laughs> หมายถึงว่าเหมือนเราเจอกันบ่อย
อืม
แล้วก็เราเราคุยกันแบบบ่อยแบบง่าย
เออ
ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
มันมันสนุกมากอ่ะมันเราซ้อมกันรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากแป๊บเดียว
ใช่แล้วแล้ว ATLAS ตลกมากเลยครับ
จบ จริงอะไรตลกมากครับ
ล่าสุดกิตติมไปเป็นพี่พระเอก
พี่พระเอก
ผม
อาชู
พระเอก อาชูของน้องพิมมาใช่ครับผมไปเล่นให้น้องมา สนุกดีครับผมก็ จริงๆจริงๆอ่าพิกซี่อ่ะคือเรากับพิกซี่ร่วมงานกัน บ่อยช่วงนี้บ่อยนะครับแล้วก็แบบ น้องพิมมาก็เลยชวนไปเล่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่ได้เล่น เอ็ม วี มานานแล้วหลังจากที่แบบเราเข้ามาวงการแบบ เป็นแบบนักร้องศิลปินอะไรเงี้ยเออเราพอได้กลับไปเล่นก็รู้สึก วันวานมันหวนคืนมานะครับเราก็อยากเล่นอีกเราจริงๆอยากเล่นอีกอะไรมันแบบดราม่าดราม่าเลยอ่ะเออผมอยากเล่นแบบ
เลยอยากเล่น
เศร้าๆจริงๆขายตัวเองมาตลอดครับก็
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจก็ จ้างได้ครับผม
อันนี้ต้องจัดโปรแล้ว
โปรเหรอถามค่ายเลย เราไม่เราจัดโปรเองไม่ได้เออครับจริงๆติดต่อมาได้เลยครับทางพี่ป่องครับผมจีเนสครับ
อ๋อ
ใครยังจากเล่นแล้ว
จีเนี่ย
อืม
อยากสังสังคนที่เหลือน่ะมีโอกาสไหม
เรากลับไปเป็นพี่พระเอก
หรือว่ามีใครมาจีบแล้วหรือเปล่า
เออ ไม่มีครับตอนนี้โสดครับอ๋อ
อุ้ย
<laughs> อ๋อคนละเรื่องครับคนละเรื่องครับคนละ
คนละจีบหนู
ชอบ
เรื่องครับ
น้องเขาชอบเล่นแบบนี้ครับไม่เป็นไรปกติปกติครับใช่ใช่
ชอบเล่นกับใจมาหมี
ก็
ครับเอ้ย
ยังยัง จีบได้ครับตอนนี้ยังจีบได้อยู่จีบกันเข้ามาได้เยอะๆเลยครับเพราะว่าใช่
ใช่ไหม
ว่างไปถ่ายครับถ้าถ้ามีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบพวกเราน่าจะแบบยุ่งๆกันด้วยแบบว่าผมกับปาล์มก็จะมีเรียนอะไรเยอะ
ใช่เตรียม
อืม
ช่วงนี้ก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ติดติดนู่นติดนี่เยอะอะไรเงี้ยที่จะเจอพี่ๆบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย
เข้าใจได้ ครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกใช้งานพวกผมสามคนได้เพราะน้องก็เรียนอะไรเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่า
เรียกว่า <laughs> ว่า
ฝั่งฝั่งฝั่งเรียนก็สามารถไปได้ถ้าเกิดว่าติดต่อเข้ามานะครับ
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อเอาโดดได้แล้วเหรอ
มันยังมีสิทธิ์อยู่ไง
อะไรนะ
ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
มันยังมีสิทธิ์โดด
ลาอยู่
เสาร์อาทิตย์ยังว่างอยู่
ได้อยู่
อ๋อ
ไม่ได้เรียนวันเสาร์อาทิตย์เออ
อ๋อแต่ถ้าเกิดถ่ายวันธรรมดาสามคนได้
หรือถ้าจะเป็นคิวกลางคืนพวกผมก็ได
อ๋ออ๋อโอเค
้
จีบได้ครับจีบได้ อันนี้ก็อันนี้จีบได้ไอ้จีบได้ใช่ไหมครับ
เออ
หรือแบบเผื่อวงไหนมีคนเยอะอยากได้พระเอกห้าคนเอาไปทั้งวงเลยก็ได้เหมือนกัน
ถูกนะครับผมเก่งมาก
แพ็กเกจ
ครับ
เดี๋ยวมีลดให้
โอเค
ใช่ครับซื้อหนึ่งแถมสี่ซื้อสี่แถม
หนึ่ง
หนึ่ง
คุ้มไหมอะ
อ่าพี่เจล่าสุดเป็นเป็นนักเขียนแล้ว
อ่าครับผม
อ่า มีเซ็นลายเซ็นแบบในนามปากกานักเขียนเนี่ยรู้สึก
ก็เป็นหนึ่งในความฝันที่อยากทำมานานครับผมแล้วก็คือเราไปงานสัปดาห์หนังสือตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบเออจะมีจะมีบรรยากาศเคยไปแบบไปเดินเลือกซื้อหนังสือหรือว่าแบบไปดูพี่ๆเขาเขียนแจกลายเซ็นกันแต่ว่าปีนี้ก็แบบได้มีโอกาสไปแบบร่วมงานกับทาง Avocado Book แล้วก็แบบพี่ทอมก็ให้โอกาสได้มาแบบเขียนเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องในแบบว่าหนังสือรวมเรื่องสั้นครับผมแล้วก็แบบเออเป็นบรรยากาศแจกลายเซ็นก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ บรรยากาศที่เรา ฝันถึงด้วยมั้งบรรยากาศแบบสิ่งที่เราแบบชอบหรือ comfort zone ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมเล่มใหม่เลยนะ
โอ้ก็ น่าจะไม่เร็วๆนี้ฮะ <laughs> ใช่ครับผม
อ่าให้ฝาก งานเราเรามีอะไรให้ติดตามกันบ้างเร็วๆนี้
ครับตอนนี้ก็ เพลง Bodyguard ครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังไม่เบื่อเพราะว่ามันมันมันตะการตาจริงๆก็ฝากฝากเพลง
จริงๆ
Bodyguard ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับฟังได้ทาง
ครับ
สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็สามารถแบบว่าดู เอ็ม วี ของพวกเราได้ทาง YouTube Genius Underscore Official ครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตอนนี้ก็อยากให้รอกันไปก่อนนะครับตอนนี้ Bodyguard เพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งรีบนะครับ
ครับแล้วก็ฝากอ่างาน festival ด้วยเร็วๆนี้ก็จะมีอ่ะสยามฮาโลวีนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับผมก็เราจะมาแต่งธีมอะไรเป็นผีอะไรแบบไหนเรามาลองลุ้นกันนะครับแต่อยากบอกว่า ทุกคนน่าจะชอบ ไม่ spoil ครับ เพราะถ้า spoil ก็รู้เลยนะครับผมไม่ spoil ครับแต่ว่า ผมกับน้องวิสคือแบบ feel feel เดียวกันมาเป็นแบบค่ายเราเป็นค่ายอะไรเงี้ยเออ
อ่า มาด้วยกัน ทีมเดียวกัน
ติดตามรอติดตามครับสวยงาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.